สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็มี Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว เอ บี เอส เข้ามา หนึ่ง คันนะครับ คันนี้รถเพิ่งมาถึงนะครับ เพราะว่ารถผลิตวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ส่วนวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะฮะ รถมาถึงนะครับผมนะฮะ ก็ผลิตได้ สี่ วันรถมาถึงร้านนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับ มาใหม่ล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว เอ บี เอส นะฮะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาดำนะฮะ นี่ฮะ คันนี้ผลิตวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ ส่วนวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะฮะ รถมาถึงนะครับ วันนี้ก็อัปเดตราคาล่าสุดนะครับ ว่าตอนนี้ราคา เงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะสำหรับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว เอ บี เอส สีเทาดำนะฮะ ตัวนี้เนื้อสีก็จะเป็น สีเทาเงานะฮะ หรือว่ามีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนี่ เรียกว่าสีเทาแลมโบนะครับ เป็นสีที่ขายดีมากนะครับผมนะฮะ คันนี้รถเพิ่งมาถึงนะครับ ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับ เผื่อมีเพื่อนๆนะฮะ หรือว่า พี่ๆท่านใดนะครับ ที่กำลังตัดสินใจที่ จะซื้อรถ Honda PCX นะฮะ ก็สามารถเอาราคานะฮะ ที่ผมลงเนี่ยไปเทียบในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆก็ได้นะครับ เพราะว่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่นี่ราคาไม่เท่ากันนะครับ บางร้านก็อาจจะถูกกว่านี้นะฮะ บางร้านก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับ ที่ลงให้นี่ก็เผื่อเป็นแนวทางนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังจะออกรถใหม่นะครับผมนะฮะ ในส่วนของราคานะครับ สำหรับราคาล่าสุดนะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ของเราขายเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะฮะสำหรับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะตัว เอ บี เอส นะฮะตัวนี้จะเป็นสีเทาใหม่นะฮะเป็นสีที่ขายดีนะฮะเพื่อนๆพี่ๆนี่สนใจแล้วก็ โทรมาสอบถามเยอะมากนะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็น ตัวท็อปก็จะเป็นตัว เอ บี เอส นะฮะ ถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบสาม นะฮะก็จะมี สอง รุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่น Standard กับรุ่น เอ บี เอส นะฮะแต่ว่าตัว สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ตัว Standard จะไม่มีแล้วนะฮะก็จะมีแค่ตัว เอ บี เอส อย่างเดียวนะฮะก็คือข้างหน้านะฮะเป็นดิสแล้วก็มี เอ บี เอส นะฮะส่วนข้างหลังก็เป็นดิสนะฮะแต่ว่า เป็นดิสเบรกธรรมดาจะไม่มี เอ บี เอส นะครับผมนะฮะ ตัวนี้ยางหน้านี่ หนึ่งร้อยสิบ นะฮะทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ นิ้วนะครับ ข้างหน้าขอบ สิบสี่ นะฮะส่วนข้างหลังขอบ สิบสาม นะฮะส่วนยางนอกก็เป็นยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับยางนอกก็ใช้ของมิชลินอย่างดีนะครับ นี่ฮะลายยางของมิชลินนะฮะ เนื้อสีก็จะเป็นสีเทาเงานะฮะตัดด้วยสีดำด้านนะครับสีดำด้านก็จะมีตรงพักเท้านะฮะแล้วก็คอนโซลตรงนี้นะครับนี่ครับ ส่วนสีเทาก็จะเป็นสีเทาเงานะฮะตัวนี้โลโก้จะเป็นสีทองนะครับนี่ฮะ สำหรับ Honda PCX ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี นะฮะ เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี แบบสตาร์ทเงียบ ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะฮะ ตัวนี้ หนึ่ง ลูกสูบ สี่ วาล์วนะฮะสำหรับ Honda PCX เครื่อง สี่ วาล์วนะฮะขนาดลูกสูบอยู่ที่ หกสิบ มิล ช่วงชักนี่ ห้าสิบห้าจุดห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบโช้คคู่นะครับนี่ฮะสวยงามเลยนะครับ ไฟท้ายสวยนะฮะสำหรับ Honda PCX นี่ฮะนี่ฮะไฟท้ายก็จะออกแหลมๆนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี ทั้งชุดนะครับ ส่วนระบบเบรกหลังนะฮะก็จะเป็นดิสนะครับผมนะฮะนี่ฮะข้างหลังนี่จะเป็นดิสเบรกธรรมดานะฮะจะไม่มี เอ บี เอส นะครับผมนะฮะเนี่ยคันนี้ก็คือใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนี่ยผลิตวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภานะฮะวันนี้วันที่ ยี่สิบห้านะครับผลิตได้ สี่ วันรถมาถึงนะครับ ก็เลยอัปเดตราคาให้นะครับผมนะสำหรับ Honda PCX ก็ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับนี่ฮะก็จะมีหม้อน้ำนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ชอบวิ่งทางไกลนะฮะใช้ดีนะครับสำหรับหม้อน้ำนี่ใช้ดีมากนะครับ ขับทางไกลได้สบายเลยนะครับ ส่วนน้ำยาหล่อเย็นนะฮะน้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ ส่วนน้ำมันเครื่องนะฮะน้ำมันเครื่องก็ครั้งแรก หนึ่งพัน กิโลนะฮะพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะฮะสำหรับ Honda PCX ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีนะครับ สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันใน ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะแต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะฮะครั้งแรกก็ที่ผมบอกไปนะฮะ หนึ่งพัน กิโลนะครับพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับผมนะฮะสำหรับตัวนี้ก็เป็นเฟืองดำแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่สอบถามมานะครับว่าตัวนี้เฟืองขาวหรือว่าเฟืองดำนะตัวนี้มีการแก้ไขแล้วนะครับ ก็จะเป็นเฟืองดำนะฮะตัวใหม่นี้เป็นตัวใหม่นี้จะเป็นเฟืองดำหมดเลยนะฮะจะไม่เป็นเฟืองขาวนะครับผมนะฮะนี่ฮะล้อแม็กสีทองนี่สวยนะครับนี่ฮะลายล้อแม็กเขาก็ทำมาสวยนะครับ ในส่วนของราคานี่คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะของเราขายเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ เบาะใหญ่มากนะฮะสำหรับ Honda PCX นี่ แล้วก็ในส่วนของระบบไมล์นะฮะนี่ฮะตัวนี้ก็เป็นดิจิตอลทั้งชุดนะฮะก็จะมีโหมดระยะทางนะครับผมนะฮะแล้วก็นาฬิกานะเกจน้ำมันนะ trip A trip B ก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ส่วนแฮนด์ก็จะเป็นแฮนด์แบบชุบโครเมียมนะฮะก็จะมีดิสนะฮะสองข้างเลยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นดิสหลังนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นดิสหน้านะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่ม Idling Stop นะฮะแล้วก็ไฟฉุกเฉินนะฮะตัวนี้ก็เป็นสวิตช์สตาร์ทนะฮะตัวนี้สตาร์ทด้วย smart key นะฮะหรือว่ารีโมทนะครับนี่ฮะกดรีโมทเปิดสวิตช์นะฮะในส่วนของการเปิดเบาะนะฮะก็ถอยมาตรงล็อกตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็กดข้างล่างนะฮะก็เปิดเบาะนะส่วนข้างบนนะฮะก็จะเปิดถังน้ำมันนะครับนี่ครับ ถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะฮะถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ แปดจุดหนึ่ง ลิตรนะฮะรองรับแก๊สซองเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ ได้เลยนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาดำนะฮะสีเทาใหม่ล่าสุดนะฮะถ้าตัว สองพันยี่สิบสาม ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะฮะแต่ว่า สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเป็นสีเทาหมดเลยนะครับนี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีเทาด้วยนะครับ เนี่ยโลโก้เขาสวยนะครับสำหรับตัว เอ บี เอส นี่โลโก้สีทองนะฮะ ตัดด้วยสีเทาสวยมากนะฮะสำหรับสีเทาแลมโบนะฮะเพื่อนๆพี่ๆนี่สนใจเยอะมากนะครับ แล้วก็ยูบอกก็ใหญ่นะครับเนี่ยใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สองใบนะครับแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะเปิดฝาตรงนี้ออกมานะครับ เนี่ย เนี่ยแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้แบตเตอรี่ก็รับประกันเหมือนกันนะฮะรับประกันให้หกเดือนหรือว่า ห้าพัน กิโลเมตรนะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะของ PCX ก็อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหก กิโลต่อลิตรนะฮะเติม หนึ่งจุดเก้า นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะฮะก็ถือว่าประหยัดนะฮะ เครื่องยนต์สี่วาล์วนะฮะหนึ่งลูกสูบสี่วาล์วแบบออโต้นะฮะประหยัดน้ำมันนะฮะได้ถึง ห้าสิบสองจุดหก กิโลต่อลิตรก็ถือว่าประหยัดมากนะครับผมนะฮะ สำหรับ Honda PCX นี่จะไม่มีขาสตาร์ทนะครับเนี่ย เพราะว่าเครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซีนะฮะยังไงนี่กดไม่ลงแน่นอนนะครับผมนะฮะ สวยนะครับก็มีทั้งหมดอยู่ห้าสีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะก็จะมีสีเทาดำนะฮะสีขาวดำสีน้ำเงินดำนะฮะแล้วก็สีแดงนะฮะแล้วก็ สีดำนะครับส่วนสีที่ขายดีก็จะเป็นสีเทาตัวนี้ขายดีมากนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่สนใจเยอะมากนะฮะ สำหรับราคาก็ตอนนี้ก็ราคาโปรโมชั่นนะฮะสำหรับเดือนพฤษภานะฮะที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะของเราขายเงินสดรวมจดทะเบียนก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันเก้าร้อย บาทนะครับอันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะฮะจ่าย หนึ่งแสนสองพันเก้าร้อย นี่เอารถไปขี่ได้เลยนะครับ รอรับป้ายทะเบียนนะไม่เกิน สี่สิบห้า วันนะทางร้านโอนให้ทำทะเบียนให้นะแล้วก็มีพรบให้นะครับส่วนทะเบียนครั้งแรกก็จะเป็นป้ายทะเบียนบุรีรัมย์นะครับผมนะฮะ สำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับ